สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมฟาร์ม เลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ซึ่งอยู่ที่ ตำบลพระประโทนอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งเจ้าของฟาร์ม ก็ได้รู้จักกันทาง ออนไลน์นะครับ แล้วก็ได้ติดต่อ วันนี้เราก็นัดเจอกันที่ฟาร์มของเขานะครับ เพื่อไปดูวิธีการเลี้ยงการเพาะตั๊กแตน นะครับ ว่ามีขั้นตอนในการเพาะในการเลี้ยง อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันที่ บริเวณ ฟาร์มตั๊กแตนเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ มารับชมฟาร์มตั๊กแตนนะคะ ฟาร์มตั๊กแตนนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลพระประโทนอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ สวัสดีค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นฟาร์มของคุณเสกนะคะอ่าเริ่มทำธุรกิจตัวนี้นะคะ มานานหรือยังคะ
อืมถ้าเป็นตัวนี้เพิ่งจะได้ประมาณสองเดือนสามเดือน แต่ว่าเมื่อก่อนทำจิ้งหรีดนะครับ ทำจิ้งหรีดทำฟาร์มจิ้งหรีดก็ได้
อืม
แปดเก้าปีแล้วครับแต่เพราะทำแมลงมา แต่ตัวนี้เป็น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 สัตว์ตัวใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มเลี้ยง
อ๋อ
เพิ่งจะเริ่มเลี้ยง
เดี๋ยวเชิญแนะนำทางด้านนี้นิดนึงค่ะ
ครับ อันนี้จะเป็น อ่าตั๊กแตนพันธุ์ปาทังก้าโมจีนนะครับ ตัวนี้น้องก็ได้อายุประมาณยี่สิบวันแล้ว ยี่สิบวันก็เป็น เป็นกักอีกประมาณห้าวันก็น่าจะออกปีก
แล้วอีกประมาณกี่วันถึงจะได้จับ
คือถ้าออกปีกแล้วก็รอรอให้เขาผสมพันธุ์แล้วก็
อ่า
วางไข่ทำเอาพันธุ์แล้วก็ จับได้เลย
เต็มที่เลยไม่เกินสี่สิบวัน
อ่า
ประมาณสี่สิบวันเต็มที่เลยครับ
เต็ม
อืม
สี่สิบวันคือเราจับได้
ที่เลย
ที่ว่าสี่สิบวันนี้มันคือคือเราเฉลี่ยว่าเราต้องวางไข่ไง
อืม
วางไข่นี่เพราะว่าวางแต่ละรอบรอบหนึ่งก็วางประมาณสี่วัน
อ
ครับ
อ่าพอวางไข่เสร็จเราก็จับได้
ืม
เราก็ต้อง
ถ้าหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนจะเห็นเห็นออกปีกประมาณสี่ห้าตัว
อืม ถ้าถ้า ถ้าเดือนหนึ่งเนี่ย เดือนหนึ่งถึงสามสิบห้าวันนี่ก็คือ ก็คือเราก็สามารถที่จะจับจับไปขายได้แล้ว แต่ว่าเราต้องเราต้องไปรอ
อืม
รอเอาพันธุ์ก่อน แต่ถ้าเรามีเยอะเราก็จับได้เลยแล้วเราเหลือไว้แค่บ่อหนึ่ง
อ๋อ
ไว้ไว้ขยายพันธุ์อย่างเงี้ยที่เหลือเราก็จับขายได้นะ
อืม
อย่างนั้นนะลูกค้าชอบด้วยเพราะว่าเพราะว่าไข่มันเต็ม
อืม
ไข่มันเต็มท้อง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อย่างเงี้ยเพาะขึ้นจากไข่ที่เราทำเองนี่ก็เพาะ
ใช่เพราะขึ้นจากไข่ที่เราทำเอง
อืม
นี่ไข่นี่คือนี่ตัวตัวนี้จะเป็นไข่
อ่าดูไข่
ไข่ตัวนี้
เดี๋ยวเราไปดูไข่ตั๊กแตนกันค่ะ
ไข่เราเอาเราจะมาอบไข่ไว้แต่ว่า
อ่าไข่ไข่
ตอนตอนเช้าเช้านะเราต้องเอามาเปิดให้มันโดนแดด ให้มันโดนแดด
อืม
อ๋อต้องโดนแดด
หน่อย อ่าแล้วก็แล้วก็ใส่คืนไว้เหมือนเดิม ไข่มันจะ มันจะเป็นแท่งๆเลยเนี่ยนี่นี่คือนี่คือเขาเป่งหมดแล้วนี่เขาพร้อมที่จะออกแล้ว
อ๋อ คือถ้าออกมันออกในนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่ออกในนี้เลย
อ๋อ
นี่นี่ นี่คือไข่มัน
อ๋อ
นี่คือเต็มที่แล้วทั้ง
ด้านบนคืออะไรคะ
อันนี้คือเป็นขุยมะพร้าวเฉยๆ
อ๋อ
อืม
คือเราอบไข่ นี่นี่จะเป็นไข่มันจะเป็นเม็ดแบบนี้
อ
เห็นไหม
อ๋อื
ม
นี่คือไข่มัน นี่คือคือนี่คือว่าบวมเต็มที่แล้วพร้อมที่จะออกแล้ว
อืม
นี่ประมาณสามวัน สามสี่วันก็ออกตัวแล้วตัวเนี้ย
อืม
นี่คือเราก็เอามาลงนี่แหละที่เราทำทำไว้รอนี่แหละ
ทำทำไว้รอแปดแปดมุ้ง
ใช่ครับแปดมุ้ง
อืมแปดมุ้ง
แปดมุ้งนี่เท่ากับหญ้านี่เท่ากับเท่ากับวัว สามสี่ตัวเลยนะเนี่ย
แปดมุ้งไงนะ
อืม
ใช่กินหญ้าเยอะมากเลยนะ
แล้วแล้ว
อืม
เนี่ยฟาร์มตรงเนี้ยมันมีเราคำนวณดูประมาณกี่ตัว
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ประมาณพันตัวได้ไหม
ต้องเยอะกว่านั้นนี่ครับตอนนี้เพราะว่าเพราะว่ามุ้งหนึ่งนี่เราเราก็ใส่อยู่ประมาณ
เยอะกว่าใช่ไหม
ไข่ใส่ไข่สองขีด
อืม
เนี่ยไข่สองขีด
อืม
นี่คือไข่สองขีดถ้าถ้าเราใส่เยอะกว่านี้มันเราก็กลัวมันแน่นเพราะว่าตอนตอนที่มันโตเนี่ย ตอนนี้มันลงไปกินอาหารเรายังเรายังมองยังไม่เท่าถ้าเกิดว่า มันขึ้นมาเล่นนะเกาะนี้เต็มหมดเลยนะ
อืม เนี่ยหญ้าเนี่ยเอาไว้อ่าให้มาไม่นานยัง
ให้ให้เช้าเย็นครับให้เช้าเย็น
เช้าเย็น แล้วตอนฝนตกไม่ต้องไปคลุม
ไม่ไม่เป็นไรครับก็เราแค่อย่าให้มันโดนเยอะมากเดี๋ยวว่าหลังคาเราก็มีใส่ไอ้
อ่า
ผ้ายางไว้อยู่แล้วกันฝน
เสียงมันก็เงียบประมาณนี้นะ
ครับเงียบประมาณนี้เลยครับ
อืม
มันไม่มันไม่มีเสียงนะ
เราสามารถเอาไปเลี้ยงแบบบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์แล้วแค่ตั้งแบบนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ
ได้ได้มุ้งหนึ่งอ่ะ
ได้มุ้ง
อ๋อ ได้มุ้งหนึ่ง
อ่า
อืม
ขีดหนึ่ง
คือไปเลี้ยงทดลองก่อน
และ
ขีดหนึ่งนี้จะได้ประมาณกี่กิโลคะถ้าเราเลี้ยง
ถ้า อ่าขีดหนึ่งอยู่ประมาณห้าถึงเจ็ดโล
อ๋อ
ขีดต่อขีดนะ
ต่อขีด
แต่ว่าถ้าถ้าเราเลี้ยงจริงๆแล้วก็อยากจะให้มันได้จำนวนนะแล้วก็แต่ว่ามันก็ใส่เยอะไม่ได้
อืม
อันนี้ มุ้งขนาดนี้หนึ่งจุดห้าคูณสองเนี่ยผมผมใส่ไปสองขีด
ค่ะ มุ้งนี่ซื้อ
มุ้งมุ้งซื้อ
สั่งเย็บ
อ๋อ
คือพี่สาวผมเป็นคนเย็บคือเลี้ยงผมผมกับพี่สาวก็เลี้ยงด้วยกัน
อืม
ก็ให้
สั่งได้ไหมสั่งมุ้งได้ไหม
ได้เลยครับสั่งได้เลย
อ่าสั่งมุ้งอ่าเดี๋ยวจะสั่งมุ้ง
แล้วแต่พี่ชอบขนาดไหนอันนี้หนึ่ง
อืม
อืม
เนี่ย
หนึ่งจุดห้าคูณสองแล้วเรามีแล้วก็มีหนึ่งจุดห้าคูณสามหนึ่งจุดห้าคูณสองจุดห้ามันมันมีหลายราคา
อ่า ฝนตกแล้ว อ่ะ
ไปไปไป วันนี้ฟ้าฝนนะคะ <laughs> ฟ้าฝน <laughs> เออชุ่มฉ่ำไปหมดเลยค่ะ
ชุ่มฉ่ำมากเลยชุ่มฉ่ำมากเลยช่วงนี้
ฝนกำลังเทลงมา <laughs>
พอดีมันเป็นพื้นที่ใหม่ด้วยไงเพราะว่า
อืม
เราเพิ่งจะย้ายมาจากโคราช
แล้วแล้วที่นี่ขายไข่ ด้วยหรือเปล่าคะ
ขายครับ
ขีดละเท่าไหร่จ๊ะ
เขาขายตอนนี้อยู่ในในเพจนั้นผมก็คือขีดละพัน
อ๋อ
ขีดละพัน
ก็ขีดละพัน
ครับ เดี๋ยวช่วงนี้
แล้วถ้าเป็นตัวตัวเป็นโลโล
โลโลเราเป็นโลตอนเนี้ยที่แค่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นเป็นราคาส่งนะเขาก็มารับกันอยู่ที่สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย
อ๋อ ตัวที่รับแบบนี้หมายถึงพร้อมที่จะไปทอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับคือพร้อมที่จะไปทอดเลย
อ๋อ อืม
พร้อมที่จะไปทอดเลย
อืม
ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ถึงสี่ร้อยอย่างเงี้ยแล้วแต่พ่อค้าแล้วแต่คุยกัน แต่คือราคามันจะได้ราคานี้
แล้วมุ้งตัวนี้สั่งซื้อได้จากที่นี่เลยหรือเปล่าคะ
ได้เลยครับ
อ่าราคา
ราคามันมี พันห้าพันแปดมันก็แล้วแต่แล้วแต่ราคามุ้งเล็กมุ้งใหญ่
อืม
ชอบตัวใหญ่อย่างสามเมตรอย่างเงี้ยก็ พันแปด
อย่างนี้กี่เมตรสองเมตรนะ
อ่าฝั่งฝั่งทางนู้นอาจจะเป็นสองเมตร
อืม
ฝั่งนี้มันจะมีสองเมตรห้าสิบกับสามเมตร
อืม
อืม
มันมีมันมีหลายหลายขนาด
อืม
แต่ถ้าพูดถึงว่าตามถ้าเราไปเลี้ยงตามบ้านตามตามก็เอาตัวเล็ก
อืมอืม
กำลังดี ตัวเล็กกำลังดีแล้วก็ใส่ไข่สองขีดอย่างเงี้ย
อืม
ก็เหมือนเหมือนตัวของผมที่ผมที่เป็นตัวเมื่อกี้นั่นนะนั่นก็ไข่สองขีดแล้วก็มุ้งขนาดเนี้ย มันมันกำลังดี แต่ถ้าเราจะคิดว่าจะทำเป็นเป็นแบบ อาชีพเลยเงี้ย
อืม
มันก็ใช้มุ้งใหญ่ก็ดีถ้าเรามีพื้นที่อย่างเงี้ยเราก็ สามารถที่จะใช้มุ้งใหญ่ได้
อันนี้ซื้อที่ไปเองใช่ไหม
นี่ที่ที่บ้านแม่ครับที่บ้านแม่อยู่นู้น
อ๋อ อ๋อ
แต่บ้านผมอยู่ตรงนู้น
อ๋อ
อืม
ก็ดีมีพื้นที่เยอะอืม
อืม
แต่ซอยนี้เล็กมากนะรถสวนไม่ได้
ใช่
อืม
โอ้ยเมื่อก่อนเล็กกว่านี้อีก
อ่า
นี่เขาขยายออกมาเรื่อยๆเออก็ยังวิ่งพอวิ่งได้อยู่
อ่า
การเพาะแต่ละครั้งสมมุติเลยที่ใส่ไข่เมื่อกี้นะคะเอาไข่แยกออกมา
ใช่
แล้วตัวไข่ตรงเนี้ยกี่วันมันถึงจะแปะแตกตัว
ประมาณเจ็ดถึงสิบวัน
เจ็ดถึงสิบวันต่อหนึ่งหนึ่งกระปุก
ใช่ ใช่ครับ
ในแล้วในหนึ่งกระปุกอะค่ะ
ใส่กระปุกละขีด
อ่า อ๋อกระปุกละขีดกระปุกละขีดในหนึ่ง
กระปุกละขีด คือเราไม่เราไม่เราไม่อยากให้มันมันแน่นเยอะไงเวลาเราวาง
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ยังไม่เห็นว่าตรงที่ว่ากระบะทรายเห็นแต่หญ้ากับตั๊กแตน <laughs> ไม่รู้ว่ากระบะทรายอยู่ตรงไหน
ต้องต้องมีกระบะทรายป่ะ
กระบะทรายนี่ไม่ไม่ไม่ต้องใช้นะครับคือเราใช้เฉพาะตอนที่วางไข่
อ๋อ
อ๋อ
คือเราจะเราจะวางไข่แล้วก็เอาเอาทรายเอาทรายใส่กระบะหรือใส่ขันใส่ไปวางให้มันไข่
อ่าฮะ
เอาแค่วาง
ใช่แล้วไม่ได้ว่าเอาทรายเอาทรายลงไปในนั้นตลอดนะ คือพวกนี้มันมันไม่มันไม่ได้กินน้ำมันไม่ได้กินอะไรคือกินแต่หญ้าอย่างเดียว
อืม อ๋อเอาน้ำเราก็ไม่ต้องใส่ให้
ไม่ไม่ต้องใส่ครับให้แต่หญ้าอย่างเดียวเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ หญ้านี่กินได้ทุกประเภทหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ใบกล้วยได้
โอ้ใบกล้วยของของชอบได้หมดเลยครับ
ใบหญ้าแบบนี้ได้ หญ้าเผิงหญ้าแพรก
ใช่ครับ
อ๋อได้ทุกประเภท
กินหญ้าแต่
แถวเมือง
อ๋อ
ว่าแต่ว่าถ้าถ้า
การหญ้าเยอะเจ๋
ถ้าถ้าพูดถึงว่าหญ้าที่มันที่มันกินแล้วมันโตเร็วๆจริงๆก็คือพวกหญ้าหวาน ที่เราปลูกใช่ที่เราปลูกอยู่ฝั่งนู้นนะอ๋อนั่นไงครับใช่ครับปลูกหญ้าด้วยครับ
หญ้าหวาน อ๋อปลูกหญ้าเองด้วยเหรอคะ โอ้ทำพร้อมเลยอืม
หญ้าที่มันชอบก็
ขออนุญาต หนึ่งมุ้ง นะคะที่เราทำทำอ่ะ สมมุติเลยลงทุนหนึ่ง หนึ่งขีด
อ่าหนึ่งขีดก็พันหนึ่ง
อ่า แล้วเราจะได้กลับมา
แล้วก็มุ้งตีไปพันห้า
อ่า
อ่า
พันห้าเป็นสองพันห้า
สองพันห้าอืมสองพัน
สองพัน
สองพันห้า
ห้า
ห้า สองพันห้าต่อ
ถ้าเรา อ่า ต่อหนึ่งต่อหนึ่งมุ้ง
หนึ่งมุ้งอ่า
ต่อหนึ่งโมงอืม
ถ้าเราจับได้อ่ารอบแรกรอบแรกเนี่ยก็คือ สมมุติว่าเราไข่ขีดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราได้เราได้เจ็ดกิโล
อืม
เจ็ดกิโลเจ็ดกิโลก็โลละสี่ร้อยสมมติว่าตีราคาส่งนะนี่
อืม
อ่า
คือราคาส่งถ้าเราไปขายเองเขาห้าร้อยเรื่องอะไรก็ว่าไปนะสมมติว่าตีตีไปตีขายเองถ้าถ้ามุ้งเดียวส่วนมากจะขายเอง
อืม อืม
ห้าร้อยเจ็ดห้าสามสิบห้า
อืม
อืม สามพันประมาณนั้น
อ่าไม่เกินนั้น
ก็หนึ่งมุ้งก็คือคุ้มทุนต่อหนึ่งครั้ง
ใช่
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งพวกนี้มันเป็นของที่ว่าเราลงทุนครั้งเดียว
อืม
ลงทุนครั้งเดียวคือครั้งต่อไปแล้วก็
อืม
แล้วตอนมันออกไข่ยังไงหมายว่ามันจะฟักมันจะออกไข่เองไงแต่
ใช่มันมันถึงเวลาถ้าถ้ามันถ้ามันมันจะจับคู่นะ
นะ
ถ้ามันถ้ามันจับคู่กันเยอะๆแล้วเนี่ยเออเราพอเริ่มจับคู่ปุ๊บอีกสักสี่ห้าวันเนี่ยเราก็เอากระบะทรายลงให้มันให้มันเลย
นะ อ๋อมันก็จะวางไข่ใน
อ๋อ
เออมันก็จะวางไข่ในนั้น
นั้น อืม
อืม
ถ้าอย่างมันออกปีกเตรียมเราไปวางเลยมันมันไม่ไข่นะ
อ๋อ
มันมันต้องรอคือให้คือให้มันผสมพันธุ์กันให้มันจับคู่ให้หมดนั่นแหละ
อืมอืมอืม
ตรงนี้มันจะอยู่เป็นคู่ใครคู่มันเลย
เท่ากับว่ามุ้งนี้ตอนนี้เจ้าที่เห็นก็คือจะเป็นตัวน้อยกับไข่
ใช่ครับ
ตัวโตเต็มวัยยังไม่มี
จับจับไปแล้วจับไปเมื่อวันก่อนนี้
อ๋อ มัน <laughs> เราเราไม่เห็น
จับไปแล้วแล้วไม่เห็นเนี่ยมามาไม่ทัน
<laughs> มาไม่ทัน
จับไปแล้ว
อืม
จับเมื่อวันวันพฤหัสหรือวันอะไรเพิ่งจะจับไป
อืม ค่ะ โอเค ก็วันนี้นะคะได้สาระความรู้นะคะ เอ่อ ดีๆในการเลี้ยงตั๊กแตน อ่า ปาทังก้านะคะ จากคุณเสกนะคะ ซึ่งถ้าเกิดท่านใดอยากจะเลี้ยงนะคะ ก็สามารถมา อ่า สั่งซื้อ
ติดต่อ
ทาง เอ่อ ติดต่อทาง Facebook ก็ได้
ครับ
หรือจะมาดูที่หน้าฟาร์มก็ได้
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นตัวตั๊กแตน ไข่ตั๊กแตน แล้วก็มุ้งนะคะ เราคุณเสกสามารถจัดหาให้ได้มีพร้อมค่ะ
มีมีพร้อมครับ
กำลังปลูกหญ้าด้วยนะคะ
ให้หมดเลยเนี่ย
โอ้
จะปลูกไม้หมดเลย
ก็ในส่วนของราคาก็สามารถพูดคุยกับคุณเสกทาง Facebook ได้เลยนะคะ
ขออนุญาตลง
อ่า
อ่าลิงก์
คลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปลงเรียกลิงก์ Facebook
อืม
เนาะของคุณเสกนะคะ ไว้ใต้คลิปนะคะ
ใต้
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดีนะคะ แล้วก็มีประโยชน์หรือว่าใครสนใจที่จะทำตั๊กแตนสัตว์เศรษฐกิจนะคะ เราสามารถที่จะมาติดต่อตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้นะคะเป็น เอ่อ อยู่กันที่
จระเข้น้อย
เอ่อ จระเข้น้อย
ตำบลพระประโทน
ตำบลพระประโทน อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะคะ
อืม
วันนี้นะคะเราก็ได้รับความกรุณานะคะ จากคุณเสกนะคะ ให้มารับชมฟาร์มตั๊กแตนนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถมาติดต่อได้เลยค่ะ
ตามลิงก์ข้างล่างนี้
อ่า ตามลิงก์ด้านล่างนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ขอสวัสดีค่ะ